ชีวิตเกมเมอร์รู้ตัวดีว่าฉันไม่เก่งอยากจะสะกดคำว่าชนะไม่ได้ง่ายเหมือนใครแต่มันคือเกมที่ฉันชอบและรักสุดใจ
ชีวิตเกมเมอร์กับช่วงเวลา PlayStation ที่ขาดหายไป
แต่สะกดคำว่าชนะไม่เหมือนกัน
ของผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาสู่ถึง อี พี ที่ สิบเก้า กันแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ผมเองก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะได้มาหวนรำลึกกับช่วงเวลาที่ผมเองค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ติดตามข่าวคราวด้านวงการวิดีโอเกมมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็เรียกว่าตอนนั้นก็เริ่มที่จะเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะครับ ก็จะมีสิ่งยั่วยวนต่างๆ เข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกับชีวิตวัยรุ่นของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้หญิงนะครับ เริ่มที่จะมีแฟนนะครับ เริ่มที่จะมีคนที่เราแอบชอบนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการเรียนเข้ามานะครับ นั่นก็คือในช่วงของตัว PlayStation สาม นั่นเองนะครับ และมันก็ทำให้ผมเองนั้นได้หวนรำลึกนะครับ กับช่วงเวลาที่ผมขาดหายไปกับช่วงเวลานั้น กับทางร้าน โอคอร์เนอร์ นะครับ กับตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ผมเองก็ต้องบอกเลยว่าผมแทบจะรู้จักมันน้อยมากจริงๆนะครับ แต่มันคือเทคโนโลยีสุดล้ำกับในช่วงเวลานั้นกับตัวหน้าจอสมาร์ททีวีหรือว่าหน้าจอมอนิเตอร์นะครับ ที่สามารถแสดงผลในรูปแบบของ สาม มิติได้นะครับ และมันมีคุณสมบัติที่ทำงานร่วมกับตัวอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่ชื่อว่า PlayStation สาม ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าร้าน โอคอร์เนอร์ เนี่ยมีสิ่งที่ผมเองนะครับยังไม่รู้อีกเยอะมากมายนะครับ กับทางด้านข่าวคราวด้านวงการวิดีโอเกมที่ขาดหายไปของผมนะครับ ก็เรียกว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะครับ ก็เชิญรับชมได้เลย แต่ผมเชื่อนะครับว่าเจ้าตัวหน้าจอหรือว่าหน้าจอสามมิติตัวนี้ของทาง Sony เพื่อนๆหลายๆคนก็คงยังมีการใช้งานกันอยู่ และดีไม่ดีก็กำลังเสียบใช้งานเล่นกับบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation สี่ PlayStation สาม หรือจะเป็น PlayStation ห้า อยู่ก็ได้เช่นกัน วันนี้มาร้าน โอคอร์เนอร์ อีกเช่นเคย มาเจอสินค้าแปลกๆอีกเช่นเคย กับอุปกรณ์แฟนๆของ PlayStation หลายๆคนก็คงจะรู้จัก หรือบางคนก็อาจจะไม่รู้จัก เฮียครับ
อ่า
มันคืออะไรครับ ไอ้ที่วางอยู่ข้างล่างสองกล่อง
มันเป็นเอ่อเทคโนโลยี ทรี ดี ยุคแรกๆของ Sony ที่ผลิตออกมาโดยใช้เอ่อเขาเรียกว่า Symbolic มันจะเป็นระบบของมันอ่ะ
อ่าฮะ
อ่ามันออกมาตอนช่วง เพย์ สาม
อ
แล้วก็ตัวตัวตัวเครื่องมันเนี่ยสามารถเล่นเกมสองคนได้อยู่ในจอเดียวกัน
ืม อืม
อ่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แบบในยุคนั้นเนี่ยยังยังไม่เคยมีมาก่อน
อืม
ก็คือการซ้อนใช้ซ้อนภาพระหว่างจอยหนึ่งกับจอยสองอยู่ในภาพเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดคนอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นจะเห็นเป็นภาพเละๆอ่าแต่พอถ้าเกิดใส่แว่นปุ๊บเนี่ยก็คือจะมีการแบ่งเลยว่าจอยหนึ่งเป็นรถรุ่นนี้จอยสองเป็นมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่าในยุคนั้นก็จะมี จี ที มีอ่า MotorStorm ที่แบบแบ่งจอ
แสดงว่ามันเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่อยู่ในยุคของ Play สาม
ใช่ครับ
อ่า
มันเป็นเทคโนโลยีที่พยายามจะบิวให้ออก ทรี ดี
อืม
ในยุคนั้น อืม
เรียกว่ามันมาก่อนตัว พี เอส วี อาร์
เอามาก่อนดิ มาก่อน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 
มาก่อนนะอ่าตัวนี้นะอืม
อ่า
แล้วมันนูนออกมาจริงไหมมันดูเป็นสามมิติจริงๆไหมเฮียตอนนั้น
เอาตรงๆ มันก็จะลอยออกมาอยู่ประมาณสักนิ้วสองนิ้วจากจอ
อืม
อ่า ถ้าถ้าที่เคยเล่นนะ มันก็จะลอยออกมาประมาณนั้น ก็อย่างเห็นตูดรถเงี้ย ก็จะลอยออกมาหน่อย
อืมอืมอืม
เออ แล้วก็จะมีพวกเศษเศษเศษพวกแบบเศษดินเศษอะไรลอยๆออกมาอย่างเงี้ย
อืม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 
ก็จะมีหน่อยหนึ่ง
อืมอืม
อืม นั่นแหละ
เรียกว่าการสวมใส่ในการใช้งานเนี่ยมันง่ายกว่าใช้ตัว พี เอส วี อาร์ ชัดเจนถ้าพูดถึงเพราะมันเป็นการสวมแว่นใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับใช่ใช่แล้วแว่นก็น้ำหนักเบาด้วย
อืมอืม อ่า
กินไฟน้อย แต่ว่าเอ่อข้อเสียมันอย่างเดียวที่เห็นเลยคือจอเล็ก แล้วก็เอ่อจะต้องอยู่ในในสมดุลของจออ่ะมันถึงจะเห็นภาพ
อ๋อแสดงว่าเรานั่งเบี้ยวนั่งเอียง
นิดหน่อยมันจะแบบมันจะมันจะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย
อ่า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 อืม
อ่า แต่ถ้านั่งเล่นคนเดียวโอเค perfect
อืม
แต่ถ้าเกิดเล่นสองคนเนี่ยมันจะมีเพี้ยนบ้าง
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าเหมือนเบียดกันอะเบียดกันยืนเล่น
อืมอืมอืมลืมเลยเมื่อกี้ผมลืมถามชื่อมันชื่อจริงๆมันคือชื่ออะไรเฮียตัวนี้ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ตัวนี้มันคือ
อะไร อ่าอาจารย์จะเอายังไงดีอ่ะอ่า มันก็คือ ทรี ดี Player Display เฉยๆของ
อืมอืมเขาใช้ชื่อแบบพื้นๆเลยนะถ้าพูดถึง
ใช่ใช่ใช่
เออเออไม่ได้มีชื่อแบบ
แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีโฆษณา
พิเศษ เออ
เยอะ ไม่ได้มีโฆษณาเยอะในในในตลาด
เออ อืมอืมอืม
อ่า มีเพียงแต่บอกว่า เออ จะมีจอรุ่นแบบ support Play สามออกมาอะไรประมาณนี้
อ่าอ่า
เออแค่นั้นเอง
อ่า อืมแล้วมันมีอะไรที่มันพิเศษอีกเหรอเฮียนอกจากที่มันจะเหมือนกับทำให้การเล่นเกมดูมันเป็นสามมิติเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ข้อ อืม ใช่
อ่า
อ่า จริงๆแล้วมันมันมีระบบปฏิบัติการอีกอันหนึ่งซึ่งมีในเฉพาะไอจอตัวนี้
อ่าเรียกว่ามันไม่ใช่เป็นแค่จอแสดงผลอย่างเดียวมันมีฟังก์ชันที่อยู่ข้างใน
ซึ่ง ใช่ ตัวจอมันเนี่ย มันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองช่อง แล้วก็จะมี
อ่า
Component หนึ่งช่อง
อ่าฮะ
อ่า เอาไว้สำหรับเล่นเกมเก่า
อืม
Component แต่ว่าอ่าข้อที่แบบพิเศษที่เล่าให้ฟังเนี่ย ก็คือว่าถ้าน้องสังเกตดูดีๆ มันรูปทรงมันจะเหมือน พี เอส พี Go
อ่ามันจะดูแบบเป็นเชฟ
shape เหมือนพี
อ่า อ่า
เอส พี Go เลย
อืมอืม
อ่าอ่าซึ่งในคู่มืออ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้บอกจุดเด่นตรงนี้ไว้
อืม
มันดันไปอยู่ใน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 ระบบปฏิบัติการข้างในอ่ะ
อ่า
บอกบอกบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่ทำให้มันดีกว่าจอมอนิเตอร์ตัวอื่น คือมันสามารถเล่นเกม พี เอส พี ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรก รุ่น หนึ่งพัน สองพัน หรือ สามพัน เนี่ย หรือ พี เอส พี Go สามารถเล่นเกมเต็มจอได้ เป็น full screen
อ่า เรียกว่ามันเป็นอุปกรณ์เสริมให้กับตัวเครื่อง พี เอส พี Go
ใช่
อ่าอ่า
คือมัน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 บอกว่าจอมอนิเตอร์ตัวเนี้ยเป็นจอมอนิเตอร์ gaming ในยุคแรก
อ่าของ Sony
ๆ Sony อ่า
อืมอืมอืม
ซึ่ง Sony ลงทุนไปเยอะมาก
กับเทคโนโลยีตัวนี้นะ
ในยุคนั้น ใช่ใช่
อ่า
คือตอนนั้นเนี่ยคุณต้องสังเกตว่า คุณจะเอาอะไรระหว่าง สาม ดี แบบอ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย สาม ดี แบบแบบออกมาจากจอแล้วเข้าเข้าแว่น
อืม
ออกสามมิติ
อืม
หรือจากแว่นไปที่จอสามมิติ
อ่า
มันมีการมองแบบสองแบบ
อืม
แต่ซัมซุงอ่ะใช้วิธีการจากแว่นไปที่จอ เลยเป็น ทรี ดี แต่โซนี่ใช้วิธีการย้อนกลับคือจากจอพุ่งเข้ามาที่ที่แว่นทำให้เกิด
อืม
ทรี ดี
อ่าอืมอืม
อ่า ฉะนั้นเนี่ยอ่าข้อข้อดีข้อเสียก็คือว่าอย่างที่พี่บอกว่าถ้าเราอยู่ในจุดที่ไม่สมดุล มันจะเห็น เฮ้ย อะไรวะ สาม ดี ออกมาแค่นี้เองเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมันจะต่างจากซัมซุงที่แว่นเป็นตัวมองเข้าไป ฉะนั้นเนี่ยมันซัมซุงมันจะเห็นความมิติลึกกว่า
อืม
ซึ่งทำให้ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยไม่ตอบโจทย์กับคนที่เล่น สาม ดี สมัยยุคนั้น
อ๋อ
อ่า
เรียกว่ามันจะมีข้อจำกัดบางอย่างอยู่ที่ทำให้การใช้งานมันดูแล้วแบบยังไม่ราบรื่นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นอืมอืม
ใช่ใช่ใช่ คือเป็นการทดลองของโซนี่แหละผมว่า
เออเออ
น่าจะอย่างนั้น แล้วก็พอพอหมดจากรุ่นนี้แล้วเนี่ยโซนี่เนี่ยก็สุดท้ายก็ตามตามตูดซัมซุงก็คือว่าฉันทำ
เออ
ทรี ดี แบบที่ซัมซุงทำ
อืม
ตัวนี้มันเลยเป็นตัวเดียวที่น่าจะออกมาในในโลกเนี้ยที่โซนี่ทำออกมาแล้วแล้วแล้วจบลายมัน
อืม
แล้วมันเป็นมันเลยเป็น สาม ดี ที่หายากในตลาดอยู่
อืม
เออแต่คนมันต้องใช้เป็นนะ คือถ้าถ้าคิดว่าจะเอาไปดูหนังดูอะไรพี่ไม่แนะนำตัวนี้ แต่ถ้าเอาไป
<laughs>
gaming ไอเนี้ยคือตอบโจทย์
อ่า
อ่า
เรียกว่ามันเอาไปต่อกับ
ใน
พี ห้า ได้
มันเห็น
มันรู้จัก
ตัวเครื่อง ตัวเครื่องมันรู้จักเลย
อืม
เอา Play สี่ไปมันก็จะขึ้นเลยว่า PlayStation สี่ Hello อ่าพอใส่
อ่า
Play ห้ามันก็จะบอก PlayStation ห้า Hello คือพูดง่ายๆว่าถึงแม้ไม่ได้อัปเกรดเฟิร์มแวร์ในตัวเครื่องมันอะแต่ว่าพอเราเอาตัวที่มันมีเทคโนโลยีสูงกว่าใส่เข้าไปปุ๊บ
อืม
มันจะรู้เลยว่าไอ้เครื่องที่เราใส่เข้าไปอ่ะคือ PlayStation ห้า อะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 ในเมื่อรูปทรงเนี่ยมันทำคล้ายๆกับ
อ่านั่นแหละ
พี เอส พี Go เฮียแสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรที่มันพิเศษสำหรับการใช้ พี เอส พี Go ที่มันนอกจากการแสดงผล
อ่า ก็ก็อย่างที่บอกว่าไอ้ระบบ symbolic ของมันเนี่ย
เออ
มันเป็นระบบที่ทำออกมาเพื่อ gaming จริงๆเว้ย
อืม
บางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่า เอ้ย มันก็คือมันเหมือนกันแหละทีวี แต่ในความเป็นจริงคือไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถอย่างที่พี่บอกไปว่า พี เอส พี เกม พี เอส พี ทั้งหมดสามารถออก full screen ได้
อืม
เต็มจอ
เต็มจอนะอันนี้เราพูดถึงเต็มจอเลยอืม
เต็มจอนะอ่า ซึ่งทีวีทั่วๆไปได้แค่หนึ่งในสาม
อ่า
หนึ่งในสามของจอ
อืม
และข้อดีของไอ้ตัวนี้คือมัน upscale จาก สี่ร้อยแปดสิบ พี
อืม
ขึ้นไปเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้เลยสำหรับเกมของ
อืม
พี เอส พี
อ่า
อ่า
ซึ่งถ้าเอาไปใช้กับตัวทีวีอื่นๆ จะไม่มี
ครับ ไม่มีเลยไม่มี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 
ไม่มีแบบนี้ อืมแค่แสดงภาพให้แค่นั้นแล้วก็สัดส่วนก็ไม่ได้เต็มแบบ full screen
ใช่ครับถูกต้อง
อืมอืมอืม
แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น backdoor
อ่า
คุณก็รู้อยู่แล้ว พี เอส พี เนี่ย เราก็เล่น emulate ทุกอย่าง เชื่อไหมว่ามัน upscale ให้ด้วย
<laughs> upscale ผ่านผ่านตัวจอภาพตัวนี้เลย
เออ ผ่านตัวพี เอส พี ใช่ออกจอออกจอนี่เลย
อ่า
เจ็ดร้อยยี่สิบ
อืมเรียกว่าความคมชัดของตัวภาพละเอียดขึ้น
อ่า ละเอียดขึ้น
สีสันสวยสวยงามขึ้นเออ
ใช่ ใช่ จะเล่นเพย์หนึ่งบน พี เอส พี ก็แจ่มเลย
เออเออเออ
อ่า แต่บางคนอ่ะไม่รู้ไง บางคนก็จะเปรียบเทียบเอ้ยทีวีทั่วไป
มันไม่ต่างอ่าไม่ต่างกับทีวีทั่วไปอ่า
ไม่ต่าง อ่า ลองมีทีวีตัวนี้ก่อนรับรองเลยว่าจะคนละเรื่อง
อ่าอ่าอืมอืม
อ่า นั่นแหละ มันเลยเป็นอะไรที่ตามหาสำหรับนักเล่นเกมทั่วโลก
อ่าอ่า
อ่า
เรียกว่าที่ผมมาเห็นเนี่ยมันมีอยู่สองสีมันเหมือนกันไหมเฮียถ้าพูดถึง
อ่าเหมือนกันครับ
ตัวกล่อง
ตัวกล่องขาวอ่ะ มันจะเป็นตัวที่ขายในญี่ปุ่น
อ่า
ผ่านออนไลน์
อือหือ
ส่วนตัวสีฟ้าเนี่ยก็คือตัวที่ขายในอเมริกา
อ่า
อ่า แล้วจะมีตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าหน้าปกมันจะเป็นรูปมอเตอร์สตอมใหญ่ๆเลย
อืมอืมอืม
อ่า อันนั้นคือจะขายในยุโรป
อ่าแสดงว่ามันน่าจะมีอยู่ด้วยกันสามสามทรงอ่า
สามรุ่น สามทรงครับ
สามทรงของตัวกล่องนะแต่ข้างในเนี่ยมันเหมือนกัน
ใช่ เหมือนกัน เหมือนกันข้างในเหมือนกัน
อ่าอ่า
เพราะว่าตัวเครื่องมันรองรับตั้งแต่ไฟ หนึ่งร้อยสิบ จนถึงไฟ สองร้อยยี่สิบ
อ๋อแสดงว่าซื้อเครื่องญี่ปุ่นมาไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว
ว่าจะต้อง
เสียบตรงได้เลย
เสียบตรงได้เลยอ่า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 
ใช่เสียบตรงได้เลย อ่า
อืมนี่แหละก็เป็น item เจ๋งๆเด็ดๆที่ร้านโอคอร์เนอร์ที่เพิ่งเพิ่งเข้าวันนี้เปล่าเฮียหรือว่า
ใช่ อ่าเข้าอาทิตย์นี้แหละครับอาทิตย์นี้แหละ
เข้ามานานแล้วเข้าอาทิตย์นี้นะ
อืม
อืมราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เฮีย
อ่า ถ้าตัวญี่ปุ่นอยู่ที่หมื่นกว่าบาท
อ่าหมื่นต้นๆอ่าอ่า
เมื่ออ่าหมื่นหมื่นต้นๆแต่อเมริกาจะแพงหน่อย
อืม
เพราะว่าอเมริกามันส่งมาไกล
อ่าค่าส่งค่าชิปปิ้งอืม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 ก็เรียกว่าใครที่ตามหาอยู่นะก็มาจัดกันไม่ได้
อ่า ใช่ครับใช่ใช่ มามามาดูได้ มาดูได้มาได้
มาดูได้เออเออเออ
มาดูได้มาดูจับจองได้
มาลอง test ดูก่อนได้เลยถ้าจะซื้อนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าเปิดติดไม่ติดเดี๋ยวว่ากัน
เฮ้ยติดดิ
ต้องติด
ติดดิ ติดดิของพวกนี้
อื ม
มันสภาพใหม่อยู่แล้วมือหนึ่ง
อ่าอืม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 อ่าโอเค
ครับ ได้ครับได้
สำหรับวันนี้ก็มาแนะนำ
อ่าสินค้า
ของ
product แปลกๆอืม
product แปลกๆนะครับที่ร้านโอคอร์เนอร์อีกเช่นเคยแต่ผมเชื่อว่ายังยังมีอีกเยอะ
อ่า
ยังมีอีกเยอะเพราะว่าผมเห็นหลังร้านเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้แกะเลยนะ
<laughs> Secret Base เยอะอ่า
เออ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 ได้ได้โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่หล่อมากครับผม
ได้ได้ได้ ได้ยินดีครับ
ครับครับผมครับสวัสดีครับครับผม
ยินดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี